สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวระหว่างวันที่ 18 กันยายน ถึง 17 ตุลาคม วันที่ของการพยากรณ์เราจะใช้การขยับย้ายราศีของดาวอาทิตย์เป็นหลักค่ะ สำหรับผู้ฟังใหม่ ช่องนี้นะคะจะให้ความสำคัญกับภพเรือนเป็นลำดับแรก และจุดประสงค์ก็เพื่อใช้โหราศาสตร์เพื่อเป็นการวางแผนตั้งรับ ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา ก่อนอื่นนะคะให้คุณสังเกตภาพรวมของดาวแบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้ทราบเบื้องต้นค่ะ ว่าทิศทางในการพยากรณ์จะออกไปในรูปแบบไหน ดูจากชื่อภพเรือนนะคะ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นเมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเสียทั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีบางเรื่องที่คุณจะต้องตั้งรับ
สำหรับลัคนาราศีกุมภ์ของคุณมีดาวตกอยู่ในภพเรือนที่เสีย2ตำแหน่งค่ะ และช่วงที่พยากรณ์อยู่นี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้น เริ่มกันที่ช่วงแรก ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพมรณะวันที่ 18 ย้ายเข้าไปนี่ก็ไปเจอดาวอังคารคู่ศัตรูรออยู่นะคะ แต่ว่าเป็นภพเรือนที่ดีค่ะ อันนี้คือช่วงแรก พอวันที่ 28 กันยายน ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายพร้อมกัน ดาวพุธในตำแหน่งนี้ได้มาตรฐานเป็นเกษตรและมหาอุด และการมาของดาวศุกร์นะคะก็ทำให้ดาวคู่ศัตรูเพิ่ม คือดาวศุกร์กับดาวเสาร์ค่ะ เป็น2คู่ศัตรูนะคะในช่วงที่2 ยังไม่จบค่ะ วันที่ 3 ตุลาคมนะคะ ดาวอังคารย้ายเข้าภพสุภะ เป็นภพเรือนที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ทำให้ดาวคู่ศัตรูกลับมาเจอกันอีกครั้งในตำแหน่งตีโกน นั่นก็คือดาวอังคารกับดาวเสาร์เพิ่งจะขัดแย้งกับดาวอาทิตย์ไปนะคะ ก็มาทะเลาะกับดาวเสาร์ต่อ คลิปนี้เราจะเปลี่ยนไปตีความตามลำดับเหตุการณ์กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ช่วง 10 วันแรกนะคะ ที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในอาชีพการงานค่ะ ความเป็นมหาจักรของดาวอังคารนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง บางคนตัดสินใจเปลี่ยนงานหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายค่ะ วิธีการทำงานบางอย่างของคุณเปลี่ยนแปลงไป เช่นคุณอาจจะได้รับมอบหมายที่จะต้องย้ายสาขาที่ทำงาน มีผลกับเรื่องของที่พักอาศัยแล้วก็การเดินทางนะคะ บางคนไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน หรือมีเหตุให้คุณจะต้องห่างบ้านไปทำงานที่ไกลๆช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ บริษัทอาจจะมีการปรับเปลี่ยนระบบรูปแบบการทำงานก็ได้ค่ะ การได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆ ช่วงเวลานี้ต้องระวังเรื่องของการทำเอกสารสัญญาข้อตกลงนะคะ อาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่าหาเอกสารสำคัญไม่เจอ หรือมีเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายของคนในบ้านที่คุณจะต้องดูแล ระวังเรื่องของการคบคนไว้หน่อยค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง
และจุดเด่นหรือว่าเกร็ดความรู้เรื่องของดาวในตำแหน่งนี้ คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ เลขที่ใช้แทนก็คือเลข1กับเลข3นี่จึงเป็นเหตุผลหรือว่าความเชื่อนะคะ ที่จะไม่นำเลข1กับเลข3ไปใช้ในกิจกรรมที่เป็นมงคล เพราะว่าจะนำมาซึ่งความขัดแย้งแล้วก็ปัญหา หลีกเลี่ยงใช้เลขคู่นี้ได้ก็จะดีค่ะ อย่างบ้านเลขที่หรือว่าทะเบียนรถนะคะที่มีเลขนี้ ก็จะต้องมีวิธีการแก้เคล็ดหรือว่าใช้เลขอื่นๆเข้ามาช่วยลดทอนกำลังในด้านที่ไม่ดี ไม่ใช่ว่าจะต้องขายบ้านหนีหรือว่าขายรถนะคะ ทุกอย่างย่อมที่จะต้องมีวิธีการแก้ไข แต่ก็ต้องมีความรู้เรื่องของเลขศาสตร์ด้วยค่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับวิชาโหราศาสตร์ของเราก็เช่นกันค่ะ เราจะมีวิธีพิจารณาในหลายๆแง่มุม เพราะว่าทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ เวลาที่เจอดาวสองดวงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเรื่องที่ดีเลยค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเขาสลับแลกบ้านแลกเรือนกัน
แต่การที่จะได้ลาภผลจากภพเรือนนี้นะคะ ย่อมที่จะต้องแลกมากับการสูญเสีย เช่นว่าถ้าคุณมีการฟ้องร้องหย่าร้าง คุณชนะได้ค่าเลี้ยงดูค่ะ หรือว่าได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานก็ได้ ในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องมีเหตุให้ต้องห่างกันเป็นการชั่วคราวค่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องไปทำงานที่ไกลๆ หรือไม่คนรักของคุณก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ตรงนี้มีเกณฑ์ของการขัดแย้งแล้วก็ไม่เข้าใจกันอยู่ด้วยนะคะ มีเรื่องของการทำอะไรบางอย่างลับหลังซึ่งกันและกันในบางคน คู่ที่ศีลไม่เสมอกันจะมีเหตุให้ต้องจบหรือว่าเลิกลากันไปค่ะ และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คู่ครองของคุณอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง คุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระด้วยก็ได้ในส่วนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเปราะบางมากค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าจะมีบททดสอบนะคะ ระหว่างคู่ของพวกคุณกัน ซึ่งก็จะเข้ามาได้หลายรูปแบบค่ะ คู่ไหนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ก็ถือว่ายังมีวาสนาต่อกันค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ระหว่างดาวสองดวงนี้เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการกระทบกระทั่งแล้วก็ความรุนแรง อาจจะต้องใจเย็นๆกันด้วยค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าจะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้ ก็น่าจะเป็นคนที่ผ่านการเลิกลาหย่าร้างมาก่อน แต่ว่าถ้าคุณจะลงหลักปักฐานกับใครก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วยค่ะ และสำหรับคนที่ยังหวงความโสดอยู่นะคะ ระหว่างความฝันกับแฟน เลือกตามหาความฝันของตัวเองให้เจอก่อนดีที่สุดค่ะ และเดี๋ยวแฟนที่ดีก็จะเข้ามาเอง ถ้าเป็นความสัมพันธ์กับสถานะอื่นๆทั่วไปนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังการถูกชักชวนโน้มน้าวทุกรูปแบบค่ะ โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าคุณเป็นเจ้าหนี้ ช่วงนี้คุณจะทวงเงินคืนได้ยากนะคะ และการทำเอกสารข้อตกลงต่างๆ ต้องตรวจเช็คเงื่อนไขข้อผูกมัดให้เรียบร้อยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ แล้วก็อย่าไปค้ำประกันอะไรให้ใครเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าอาจจะนำปัญหาบางอย่างกลับมาสู่คุณได้ในภายหลัง ไปดูที่ช่วงที่2กันต่อค่ะ หลังวันที่ 28 กันยายนนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายพร้อมกัน ดาวพุธได้มาตรฐานเป็นเกษตรแล้วก็มหาอุด เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็มรณะ ภพเรือนนี้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจบ การเลิกลาหย่าร้าง ความพลัดพรากสูญเสีย ไม่จากเป็นก็จากตายค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเจ็บไข้ไม่สบาย มรดก ความขัดแย้งแตกแยก เศรษฐกิจการเงินของคู่ครอง การเดินทางไกล การต่างประเทศ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ ที่คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ ไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็เกิดขึ้นไปแล้วนะคะ จากดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร เรามาดูในส่วนของดาวพุธเจ้าของภพเรือนกันบ้างค่ะ เกณฑ์ของการที่จะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่างก็ยังคงมีเข้ามา หลายๆอย่างที่มันค้างค้างมันก็จะได้ข้อสรุปนะคะ ไม่ว่าจะสรุปไปในทางที่คุณอยากให้เป็นหรือไม่ก็ตาม บางครั้งการจบการจากก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องของความเสียหายเสมอไปค่ะ สำหรับบางคนนะคะ เหมือนว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยซ้ำ เพราะว่าความเป็นเกษตรของดาวในภพมรณะ การที่จะได้อะไรมาจากภพเรือนนี้ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนค่ะ เช่นว่าได้ทรัพย์สินมรดก แต่ว่าต้องแลกมากับการสูญเสีย หรือว่าขายทรัพย์สินมรดกที่ดินได้ แต่ก็ต้องแลกกับการผิดใจกันกับพี่ๆน้องๆบางคน ถ้าเป็นเรื่องของการชนะคดีความก็อาจจะต้องแลกกับการเสียความรู้สึก หรือว่าการได้กลับมารักตัวเองอีกครั้ง แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียความรักที่ไม่คู่ควรไป บางคนตัดสินใจออกจากงานที่กดดันเพื่อแลกกับความสบายใจ ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองล้วนๆเลยค่ะ ว่าใครจะให้น้ำหนักไปในด้านที่คุณได้หรือว่าเสียมากกว่ากัน เพราะว่าความหมายของภพเรือนนี้เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ การได้มาคุณย่อมต้องแลกกับอะไรบางอย่าง หรือว่าถ้าเจ็บป่วยไม่สบายก็จะได้ยาดีเจอหมอเก่งค่ะ มีการโยกย้ายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ด้วยก็ได้ หรือว่าถ้ามีแผนที่จะเดินทางคุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล บางคนนะคะกลับไปรื้อฟื้นวิชาความสามารถเก่าๆหรือว่าอาชีพเก่าๆในอดีตค่ะ อาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป ก็อาจจะนำกลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอดทำใหม่ได้ นี่คือการได้มาจากสิ่งที่เคยสูญเสียไปแล้วก็อีกเช่นกันค่ะ และเกณฑ์ของการที่จะมีลาภผลบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นความตายค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการขายประกันชีวิต ช่วงนี้รายได้ของคุณจะดีมีลูกค้าเยอะ หรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา เช่นพวงหรีด โลงศพ หรือว่าได้เงินประกันชีวิตครบกำหนดคืนค่ะ เงินส่วนแบ่งจากมรดกของครอบครัวก็ได้ 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะสำหรับดาวเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะ ฉะนั้นเรื่องที่ว่ามานี้มันจะมีความเด่นชัดมากเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่ายังคงถูกรบกวนจากดาวคู่ศัตรูในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นเรื่องที่ดีและเสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกัน เนื่องจากภพเรือนนี้นะคะ มันจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่หลากหลาย แต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันค่ะ คุณลองเอาสิ่งที่เราตีความนะคะ ไปเปรียบเทียบกับเรื่องของคุณดู ว่ามีประเด็นไหนที่มันสอดคล้องหรือว่าใกล้เคียงกับเรื่องของคุณได้บ้าง แต่ว่าดูจากภาพรวมแล้วนะคะ เป็นเรื่องที่จะต้องมีการตัดสินใจ ก็ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับพวกคุณแต่ละคนค่ะ มีดาวพระเกตนะคะ ขยับเข้ามากระตุ้นอยู่ในบ้านของดาวพุธภพปุตตะตั้งแต่ช่วงต้นเดือน ตรงนี้ตอกย้ำค่ะว่ามีเกณฑ์ของการที่คุณจะต้องจบจากสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่งชัดเจน หรือบางคนอาจจะต้องห่างบ้านไปทำงานที่ไกลๆ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้ค่ะ ที่เป็นฝ่ายพลัดพรากห่างไปช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ จะไปทำงานหรือไปศึกษาเรียนต่อก็ได้ ช่วงนี้จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆมากเป็นพิเศษนะคะ มีเรื่องของการวางแผนทางการเงินรายรับรายจ่ายในครอบครัว แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ๆ ต้องทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ มันจะมีทั้งงานที่เหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมที่จะลงทุน โดยเฉพาะพระราหูนะคะ เขากำลังจะย้ายเข้าภพเรือนการเงิน อาจจะมีแรงกระตุ้นบางอย่างที่อยากจะทำให้คุณใช้จ่าย แต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยนะคะ หรือไม่ก็จะมีสัญญาณเตือนเข้ามาที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่จะมีเพิ่มมากขึ้น ถ้าอาชีพการงานที่จะถูกโฉลกกับช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าลาภผลจากแดนไกล ที่เกี่ยวกับชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวถึงจะเหมาะค่ะ อีกทั้งดาวยังอยู่ในสถานะที่เดินผิดปกติกันหลายดวงนะคะ ทุกลัคนาราศีค่ะ ยังคงต้องใช้ความอดทนในเรื่องของการรอคอย ไม่สามารถที่จะเร่งรีบเรื่องของผลสำเร็จหรือความสมหวังได้เต็มที่ แล้วก็เช่นกันนะคะ ดาวในตำแหน่งนี้ดาวศุกร์กลับมาเจอดาวเสาร์คู่ศัตรูอีกครั้ง เท่ากับว่าเป็นช่วงที่มี2ดาวคู่ศัตรู เรื่องที่ดีและเสียมันสามารถสลับเกิดขึ้นได้พร้อมกันค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็สุภะ เป็นไปได้นะคะที่จะมีการติดต่อหรือว่าการดีลงานอะไรอยู่แบบไม่เปิดเผย ถ้ามีการช่วยเหลือกันนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเหลือแบบไม่ออกหน้า หรือไม่ก็อาจจะมีใครนะคะทำอะไรอยู่ลับหลังคุณ โดยเฉพาะเจ้าของกิจการค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของรายรับรายจ่าย คุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลด้วยตัวเองนะคะ อย่าไว้ใจใคร แม้แต่กระทั่งคู่หุ้นส่วนของคุณ กิจการที่จะได้ผลตอบรับที่ดีเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ก็คือที่เกี่ยวกับต่างชาตินักท่องเที่ยว อาจจะมีแผนที่ทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ค่ะ เช่นบ้านรถหรือว่าที่ดิน จะซ่อมแซมจะขยับขยายหรือว่าจะขายนะคะ แต่ว่าถ้าขายเนี่ยช่วงนี้อาจจะขายได้ยาก หรือไม่ก็ต้องระวังที่เกี่ยวกับสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านค่ะ ดูแลสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ให้ดีนะคะ ตรงไหนที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ก็ต้องระวัง ไปต่อกันที่ช่วงสุดท้ายค่ะ ดาวอังคารนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็กัมมะ ย้ายเข้าภพสุภะวันที่ 3 ตุลาคม ดาวธาตุลมนะคะเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม ย่อมที่จะต้องมีการขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง ดาวอยู่ในบ้านของดาวศุกร์คู่มิตร แต่มีศัตรูคนเดียวกันนั่นก็คือดาวเสาร์ค่ะ ดาวทั้งหมดส่งกำลังถึงกันหมดเลย นี่คือที่มาที่ไปของการตีความนะคะ ฉะนั้นผลที่ได้มันจะเป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ ภพเรือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นมงคลต่างๆค่ะ โชคลาภความสำเร็จ ที่พึ่งที่อุปถัมภ์ ศาสนาความเชื่อความศรัทธา การศึกษาในระดับที่สูงหรือว่าพัฒนาความสามารถด้านใดด้านหนึ่ง การเดินทางไกลก็เกี่ยวนะคะ หรือไม่ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายคดีความความยุติธรรม การมีชื่อเสียงหรือว่าภาพลักษณ์ นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนค่ะที่คุณจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ว่ามานี้ไม่ใช่ทั้งหมด ดาวอังคารเข้าภพเรือนนี้มาเป็นดวงแรกนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำร่อง อะไรที่มันสะดุดติดขัดเดี๋ยวมันจะมีการขับเคลื่อนค่ะ ถึงแม้ว่าในตำแหน่งนี้นะคะ ดาวอังคารจะได้มาตรฐานเป็นประก็ตาม คือความอ่อนด้อยอ่อนกำลังค่ะ ไม่ค่อยมีฤทธิ์มีเดชอะไร แต่ว่าในด้านที่ดีก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ ดาวที่อยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุ แล้วก็อยู่ถูกธาตุด้วยนะคะ เป็นดาวธาตุลม แล้วก็ไม่ใช่ภพเรือนที่เสีย ย่อมที่จะต้องมีอานิสงส์ในด้านที่ดีด้วยเช่นกัน เสียอย่างเดียวค่ะ คืออิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูที่เข้ามารบกวน ถ้ามีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงของการปรับตัว อาจจะมีความรู้สึกไม่สะดวกไม่ราบรื่นอยู่ได้บ้าง ยิ่งถ้ามีเรื่องของการโยกย้ายเนี่ยก็ยิ่งจะต้องปรับตัวในเรื่องของความเป็นอยู่การเดินทาง เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเดินทางบ่อยมากขึ้นค่ะ ไปได้ไกลทั้งต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ เกณฑ์ของการที่จะได้รับการสนับสนุนผลักดันอะไรบางอย่างจากสังคมคนรอบข้างนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำไม่ถนัดมาก่อน หรือว่าได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง หรือว่าต้องเรียนรู้อันเนื่องมาจากงานที่ได้รับมอบหมายก็ได้ ถ้าคุณรอข่าวสารหรือว่ารออนุมัติอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็จะมีความคืบหน้าเข้ามาค่ะ มีโอกาสได้พบเจอสังคม หรือว่าคนที่สามารถที่คุณจะพึ่งพาได้ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่ต้องพึ่งพาผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องรีบคุยรีบจัดการค่ะ เพราะว่าถ้าดาวพุธเดินเข้ามาในตำแหน่งนี้นะคะ เดือนหน้ามันจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร สำหรับคนรอบข้างตัวคุณนะคะ เรื่องเดียวเลยหลักๆที่เห็นก็ต้องระวังค่ะ เกี่ยวกับการทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ เอาเป็นว่าถ้ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณไม่ควรประมาททั้งสิ้นค่ะ และช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอถือโอกาสส่งท้ายพระราหูในภพสหัชชะ คลิปต่อไปเราจะไปเจอพระราหูกันในภพกระดุมพระค่ะ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา สำหรับพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ ย่อมที่จะต้องมีเรื่องของการเดินทางค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันพอสมควร มีโอกาสที่จะได้ทำร่วมอะไรกับสังคมคนรอบข้างมากขึ้น แต่ว่าความเป็นดาวบาปะเคราะห์นะคะ ย่อมที่จะต้องนำพาเรื่องที่ทำให้คุณลำบากใจ บางคนมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านก็ยังได้เลย หรือไม่ก็ถูกเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักบางคนคิดไม่ซื่อ หรือว่าที่จะต้องเข้าไปอยู่กับในสังคมของการแบ่งพรรคแบ่งพวก โดยรวมแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณย่อมได้รับอิทธิพลในทางลบกันพอสมควร วัฏจักรนี้กำลังจะผ่านไปค่ะ และสิ่งที่จะมีผลตามพระราหูไปด้วยในภพกระดุมพระ ก็คือว่าถ้าคุณมีการทำอะไรร่วมกับใคร โดยที่มีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้อง ผู้คนเหล่านั้นจะยังคงมีบทบาทบางอย่างในชีวิตคุณค่ะ เอาไว้ไปฟังกันอย่างละเอียดในคลิปของพระราหูนะคะ ต่อจากคลิปนี้ และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกบททดสอบต่างๆ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ